กฐินมันแปลว่าไม้สะดึงมึงต้องเข้าใจคำนี้ก่อนเนี่ยเพราะมึงไม่เข้าใจความหมายมันทำให้มึงเนี่ยไปคิดว่ากฐินมันเป็นอะไรใหญ่โตเป็นพิธีกรรมเป็นอะไรที่ต้องไหว้ต้องถวายกฐินแปลว่าไม้ดึงไม้สะดึงอ่ะ ไม้สะดึงเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ดึงผ้า เพื่อทำอะไรตัดผ้าให้ตึงตัดผ้าเพื่อทำการอะไรการเย็บการย้อม หรืออีกความหมายหนึ่งคือเป็นผ้าที่ถวายภิกษุในช่วงออกพรรษา ช่วงที่กำหนดช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนับแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เนี่ยเรียกว่ากฐิน หรือทอดกฐินเพราะฉะนั้นกฐินจริงๆโดยคำหมายเนี่ยกฐินหรือกฐินะ กฐินหรือกฐินะโดยความหมายจริงๆมันแปลว่าไม้สะดึง เอาไว้ทำการตัดเย็บ ย้อมจีวร มันไม่เกี่ยวกับการถวายอัฐิทานนั่นเรียกว่ามึงถวายอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องผ้า เพราะกฐินเป็นเรื่องของพระไม่ได้เกี่ยวกับมึงมึงจะถวายอะไรก็ได้ แต่แค่งานในวันนั้นน่ะเขาทำกฐินกันมาเลยเรียกติดกันมาว่างานกฐิน มึงก็เลยคิดว่าอะไรที่ถวายเรียกว่ากฐินหมดไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย มึงจะถวายอะไรก็ได้จะตั้งโรงทานยังไงก็ได้จะเป็นผ้าไม่เป็นผ้าก็ได้ แต่กฐินเป็นเรื่องของพระไม่เกี่ยวกับพวกมึง มึงจำไว้กฐินไม่เกี่ยวกับมึงเลยเป็นเรื่องของพระล้วนๆแต่พวกมึงทำอะไร ไปถวายทาน เพื่ออะไรสนับสนุนพระที่เขาตัดเย็บย้อมผ้ากันในวันนี้ แค่นั้นเองเออเราเห็นพระเขารวบรวมทำสังฆกรรมกัน มีความสมัครสามัคคีในการเย็บย้อมผ้าเพื่อให้ผ้าให้ภิกษุเนี่ยในอาวาสเนี่ยได้ถือข้อผ้าผ้ากฐินที่มีความเก่า ที่มีความเก่าค่ำค่าแล้ว เราก็ไปดูพระทำกิจกรรมไปให้กำลังใจพระไปมุทิตาจิตไปเจริญกุศล ได้ยินได้ฟังพระภิกษุให้ทา ได้ยินได้ฟังพระภิกษุเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร สอนธรรมะ มีการได้ยินได้ฟังธรรมมีการถวายทาน มีแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นมึงจะถวายอะไรก็ได้ ไอ้ของเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกฐินเลย กฐินมีแค่ผ้าแค่นั้น แล้วผ้าที่มึงถวายเดี๋ยวพระก็ต้องเอาไปตัดเย็บย้อม ก็ไม่เกี่ยวกับมึงอีกมึงถวายแล้วคือจบ ไอ้บริขารต่างๆไม่ได้เกี่ยวมึงจะถวายบาตรก็ได้ ถวายย่ามก็ได้อังสะสบงจีวรสังกติ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคขีลานปัจจยเภสัชบริขารถวายอะไรก็ได้นั่นเรียกว่าวัตถุทาน แค่นั้นเลย เงินก็ได้อย่าพิมพ์ซ้ำ